สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนโหลดสี่สามเก้าเก้า ซึ่งเราอัดไปหลายรอบแล้วนะก็กดไปที่ Google สี่สามเก้าเก้าพิมพ์ไปเลย เข้าอันแรก อ๋อสี่สามเก้าเก้าเก้าเหรอ สี่สามเก้าเก้าพอนี่เข้าไปอันแรกอันแรกเลยอันแรกเลย ก็โหลดไปเลยนะคะพอเราโหลดเสร็จก็จะได้โปรแกรมนี่มาสี่สามเก้าเก้าโหลดไหมครับนะ พอโหลดไหมครับเอาเวอร์ชันล่าสุดเลยนะ ไหมครับ ไหมครับ แล้วก็อันนี้นะอันที่สามแล้วเราก็โหลดอันนี้เพื่อเป็นการไอ้นี่ไอ้นี่โหลดไอ้นี้เพื่อเป็นการใส่ skin อันนี้คือตัวเกม ใส่ skin ตอนเราเข้าไปนะคะ เราก็เข้าไปแต่มันต้องใช้เน็ตนะ เข้าไปที่เสื้อ แล้วเราก็ลงลงมาเรื่อยๆมันก็ คือแบบใครอยากได้อะไรก็เอาเลยนะ ตามใจเขาเลย คนชอบเด็กก็เอาอันนั้นนะคะ มีวันพงวันพีชอะไรด้วยนะ ชอบ มีนามิมีอะไรด้วยพอเราเสร็จใช่ไหม เสร็จโอ้ยอะไร คะ หรือใครอยากวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ